สวัสดีครับ เออผมก็คือพี่บีนะครับ อันนี้ก็คือช่องพี่บีนะ วันนี้ก็ มาแต่เช้าเลยนะครับ เออพอดีเดินทางไปประชุมนะ แล้วก็เออเห็นวิวมันสวยก็เลยแวะคุยแป๊บหนึ่งมาก่อนเวลานะครับ ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ใน ดี เอ็ม ของเรานะ ก็เรื่องที่เราโปรโมทไปหลายเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของเซลล์ ในรูปแบบทั้งประจำและพาร์ทไทม์นะครับ แล้วก็ยังเป็น supervisor อีกนะที่เราเอ่อ ประกาศรับสมัครไปนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพอดีถามมาเยอะก็เลยเดี๋ยวจะตอบ ให้ฟังสั้นๆนะครับ ทีเดียวเลยนะ ก็คือเรื่องของ เถ้าแก่บีทาเก้นนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาบอกว่าเอ้ยเถ้าแก่บีทาเก้นมันคืออะไรแล้วดียังไงนะครับนะก็เดี๋ยวขอใช้เวลาตรงนี้สักสามนาทีแล้วกันนะเออจะเล่าให้ฟังนะครับ เถ้าแก่บีทาเก้น อย่างสโลแกนที่พี่บอกไปก็คือ อยากรวยสวนกระแสมาเป็นเถ้าแก่บีทาเก้นนะครับเถ้าแก่บีทาเก้นก็คือ เอ่อกิจการศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์บีทาเก้นนะครับ ผลิตภัณฑ์บีทาเก้นก็หลายคนคงรู้จักนะครับ ก็มีทั้งนมเปรี้ยวโยเกิร์ตเฉาก๊วย เอ่อแล้วก็ล่าสุดก็คือชาหมักบีทาเก้นนะครับ สินค้ามีมากมายหลายรสชาตินะครับ นมเปรี้ยวก็มีหลากหลายรสชาติล้วนแล้วแต่ขายดี แล้วก็เป็นสินค้าในกลุ่มที่มีประโยชน์นะ healthy เนี่ย สาย healthy เนี่ยจะชอบมากๆนะครับ กินแล้วดีต่อสุขภาพ ช่วยปรับสมดุลในระบบขับถ่ายนะครับ แล้วก็ สร้างเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะครับ ภูมิคุ้มกันตอนนี้สำคัญมากนะมันมีโรคภัยต่างๆเยอะแยะหมดนะ ถ้าเราเอ่อมีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยมันช่วยอะไรได้เยอะนะเถ้าแก่บีทาเก้นนะครับ เอ่อดียังไงนะเออก็ หนึ่งคือตอนนี้เศรษฐกิจ ทั่วไปเนี่ยมันไม่ดีนะอย่างที่เรารู้นะครับเงินเฟ้อปาไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าวัตถุดิบค่าต่างๆขึ้น เยอะแยะหมดนะครับ เราจะทำธุรกิจอะไรสักตัวเนี่ยถ้าเราสมมติว่าเราคิดว่าเราทำแบรนด์ตัวเองเนี่ยสร้างแบรนด์ตัวเอง เอาคิดง่ายๆนะเอาง่ายสุดอะคุณจะคุณจะขาย ลูกชิ้นอ่ะอ่ะอยากทำเองใช่ไหมก็ต้องผลิตใช่ไหมหาวัตถุดิบเข้ามาใช่ไหมต้องผลิตต้องเตรียมสินค้าเตรียมวัตถุดิบต้องผลิตแล้วขายเองอะไรเงี้ยนั่นคือการที่เราทำแบรนด์ตัวเอง มันยุ่งยากนะครับ ไหนคุณต้องไปวุ่นวายกับเรื่องจัดซื้อวัตถุดิบ ต้องต้องผลิตอีก แล้วต้องไปขายอีก มันเหนื่อยมันยุ่งยากมันคุมเกมลำบากนะครับทีนี้ ถ้าทำงานในรูปแบบของเถ้าแก่บีทาเก้นเนี่ยก็เป็นลักษณะคล้ายๆกึ่งแฟรนไชส์อ่ะคือมันมี product ที่ดีและติดตลาดอยู่แล้วนะเรามี product ที่ดีและติดตลาดอยู่แล้วเนี่ย เอ่อเขาผลิต เขาผลิตมาให้คุณด้วยเอ่อการผลิตที่มีมาตรฐานมากๆนะต้องบอกว่ามากๆมี มีโรงงานที่ใหญ่โตแล้วก็มีเทคโนโลยีระดับสูงนะครับแล้วก็คุณภาพดีแน่นอนการันตีได้นะครับ การตลาด เขาดูแลคุณแล้วนะเขาโปรโมทสินค้าจนสินค้าติดตลาดแล้วอะสินค้าบีทาเก้นเนี่ยติดตลาดแล้วนะครับ ไปขายที่ไหนคนขายของไม่เป็นมาถึงหยิบไปขายเนี่ย ก็ขายได้นะครับไม่ต้องมี skill แล้วถือไปเดินเนี่ยคุณเห็นเด็กขายไหมเด็กตัวน้อยอ่ะแค่เดินไปขายก็ขายได้แหละนะเพราะว่าแบรนด์มันไปได้ด้วยตัวเองมันอยู่แล้วนะครับนะคุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องการผลิตด้วยใช่ไหมไม่ต้องสนใจเรื่องการผลิตไม่ต้องสนใจเรื่องการตลาดนะครับ การจัดส่งสินค้าก็ส่งถึงคุณ ตามรอบทุกวันส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเป็นวันเนี่ยนมมาแล้วเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ เถ้าแก่บีทาเก้นมีหน้าที่คือบริหารจัดการให้เซลล์เนี่ยพนักงานขายเนี่ย เอาสินค้าจากตู้ ไปให้ผู้บริโภค ไปส่งให้ร้านค้านะครับเอาเงินเอาเงินมาให้คุณนะหน้าที่ของเอเย่นหรือเถ้าแก่บีทาเก้นเนี่ยก็คือสั่งสินค้ามาลงตู้แช่นะครับ ลงปุ๊บเช้ามาเซลล์ก็มาเบิกสินค้าไปนะเบิกสินค้าไปเซลล์แต่ละคนถ้าเป็นเซลล์ระบบประจำเนี่ยเขาจะมีเขตวิ่งอ่าเช้าเนี้ยไปถนนเส้นนี้เข้าซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้เส้นวิ่งของเขานะอ่าวันจันทร์วิ่งแบบปุ๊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 บ เช้ามาเบิกไปสินค้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขามีเส้นวิ่งอยู่แล้วเขาไปของเขาพอส่งสินค้าเสร็จครึ่งวัน ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเนี่ยเขาก็ไปขายตรงนิดหน่อยถือถือเป็นเมนูเซ็ตชุดละร้อยเนี่ย ไปขายตามร้านอาหารบ้างตลาดนัดบ้างเดินขายสมาชิกตามบ้านบ้าง ไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาเงินมาให้ศูนย์เนี่ย หกเจ็ดพัน เซลล์คนหนึ่งอ่ะเอาเงินมาให้ศูนย์เนี่ยห้าพันถึงเจ็ดพัน แล้วศูนย์หนึ่งมีเซลล์กี่คนครับ อ่า ระดับกลางๆศูนย์ไซส์ไซส์ M ก็จะมีประมาณหกเจ็ดคนนะ ไซส์ L เนี่ยก็แปดเก้าคนไปละถึงสิบคนไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่สิบกว่าคนสิบห้าคนทุกคนเอาเงินมาเข้าศูนย์มาละ ห้าพันเจ็ดพันบางคนเป็นหมื่นนะครับเอาเงินเข้าศูนย์มา เพราะฉะนั้นเถ้าแก่บีทาเก้นเนี่ยศูนย์บีทาเก้นศูนย์จำหน่ายบีทาเก้นเงินเข้าศูนย์วันหนึ่งเนี่ย อย่างต่ำๆก็สามสี่หมื่นนะครับนะ บางศูนย์ศูนย์ใหญ่ที่หาคนได้เยอะมีพนักงานเยอะ เข้าเป็นแสนนะครับนะ แล้วลงทุนเนี่ยก็ ก็ไม่มากไม่น้อยนะถ้าผมบอกลงทุนห้าพันแล้วได้เงินเข้าวันละสี่หมื่นคุณเชื่อไหมครับ บางคนก็ถามว่าโอ้ย ศูนย์บีทาเก้นลงทุนห้าแสน ใครจะหาเงินลงทุนนี้มาทำไม่ไหวเราเยอะไปอะไรเงี้ย มันเป็นธุรกิจนะครับมันเป็นธุรกิจที่ได้ผลตอบแทนที่ที่แน่นอนนะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรนะครับนะ ลงทุน ลงทุนห้าแสนและที่สำคัญการลงทุนตรงเนี้ย ลงแล้วได้คืนหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเงินลงทุนคืออะไรก็คือหนึ่งคือค่าการตลาดนะครับการตลาดก็คือ เงินที่คุณไปชดเชยเซ้งอ่ะเซ้งกิจการจากเจ้าเก่ามานะเซ้งมาเขาเขาทำมูลค่าของ ศูนย์เนี้ยไว้เท่าไหร่เราก็คำนวณตามสูตรของเรานะครับแล้วก็ จ่ายคืนให้เจ้าเก่านะสมมติอ่าศูนย์นี้แสนห้า เจ้าใหม่ก็จ่ายให้เจ้าเก่าไปแสนห้าเช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณมาทำเนี่ยแล้วคุณเลิกด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ย คุณก็ได้คืนตามมูลค่าที่คุณทำซึ่งส่วนใหญ่ก็มากกว่าเดิมนะครับค่าตลาดอันที่สองก็คือค่าเซ้งอุปกรณ์หลักๆก็คือห้องเย็นนั่นแหละ ศูนย์จำหน่ายก็หลักๆที่ใหญ่คือห้องเย็นแล้วก็อาจจะมีเล็กน้อยถังถึงมอเตอร์ไซค์บ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ประกอบกันไปก็เซ้งให้เจ้าใหม่มาทำ นะครับ ซึ่งก็เหมือนกันคือถ้าคุณมาทำแล้วคุณเลิกคุณก็เซ้งให้เจ้าเจ้าใหม่ได้เหมือนกันนะคืออะไรลงทุนไปคุณก็เซ้งคืนได้หมดนะครับ และที่เหลือก็จะเป็น เงินค้ำประกันนะครับเงินค้ำประกันก็อยู่ที่ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนแล้วแต่ขนาดของศูนย์นะครับนะเงินค้ำประกันก็คือสินค้าสั่งระบบเครดิตนะครับนะก็ต้องมี เงินค้ำประกันไว้สำหรับส่วนนี้นะครับคุณเลิกคุณก็ได้คืนแน่นอนตรงนั้นนะครับนี่พูดมาก็ได้คืนหมดเลยนะ ค่านู่นนี่นั่นเบ็ดเสร็จประมาณเริ่มต้นสี่แสนห้าแสนเนี่ยคุณได้คืนหมดครับแล้วก็อย่าลืมว่าเงินเข้าวันละสี่ห้าหมื่นถ้าคุณเข้มข้นคุณหาคนได้เก่งคุณ คุณผลักดันงานได้ดี เงินเข้าหกเจ็ดหมื่น เป็นแสนก็เป็นไปได้นะครับแต่แต่ศูนย์ก็เข้าแสนกว่านะ คุ้มทุนไม่นานถ้าคุณบริหารจัดการได้ตามที่คุณจะเป็นแล้วก็คุณรู้จักเก็บเงินนะ <laughs> บางคนบางคนได้เงินเยอะแต่ใช้เงินเยอะก็มีนะครับเอ่อเถ้าแก่เราเนี่ย เอ่อได้เงินได้เงินเยอะแต่ว่าบริหารเงินไม่ดีแล้วมาบ่น <laughs> นี่น่าตีก้นนะเออเถ้าแก่เราหลายคนก็ มีความน่ารักนะครับบางคนหาเงินเก่งแต่ใช้เงินเก่งกว่าที่หา <laughs> เออก็นั่นแหละก็คือธุรกิจนะครับนะแต่ว่าผมจะบอกว่ามันดีคือมันหาเงินได้แน่นอนเงินเข้าแน่นอนเงินเข้าแบบคุณคาดหวังได้ว่าคุณจะได้เท่าไหร่อะไรไงนะครับนะ ลงทุนก็อย่างที่บอกประมาณนี้แล้วก็ได้คืนอย่างแน่นอนนะครับนะ คนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องกลัวเรามีคน มีคนสอนให้เราพาคุณไปดูงานได้นะครับนะพาไปดูงานคนที่เขาทำงาน ประสบความสำเร็จทำยังไงแนวไหนอะไรยังไงมีเพื่อนมีเพื่อนเยอะนะเพื่อนที่ทำธุรกิจอยู่ด้วยกันเนี่ยทำเป็นเถ้าแก่เนี่ยสองร้อยสามร้อยคนนะเรามีเครือข่ายของเราที่จะช่วยกันนะคุณดูแลกันได้ดูก๊อปปี้งานเขาได้นะครับนะและที่สำคัญคุณออกสตาร์ทมาเนี่ยเรามีทีมงานไปช่วยปั้นยอดให้คุณนะมีทีม supervisor เนี่ยไปปั้นยอดไปเซตระบบงานไป train งานไปทำให้คุณไปต่อได้นะครับนะ ก็ ตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑลประกาศ ตามหาคนที่จะเป็นเถ้าแก่บีทาเก้นอย่างน้อยสาม สามศูนย์ สาม ดี ซี นะครับนะ ลงทุนประมาณ ห้าแสน บวกลบนิดหน่อยแต่ละศูนย์นะครับ สนใจมาคุยกันได้เลยนะครับ กำเงินมาออกสตาร์ทได้เลยมีทีมงานอยู่แล้วมีสถานที่อยู่แล้วนะคุณมาเซ้งครอบทำได้เลยนะครับมีเซลล์มีลูกทีมอยู่แล้วนะเราแค่มานั่งทำต่อแล้วก็ต่อยอดให้มันดีขึ้นนะครับมีอย่างน้อยสามศูนย์นะ ไม่เป็นงานไม่มีประสบการณ์มาคุยกันได้เรา train ให้ได้เราสอนให้ได้เรามีทีมงานช่วยปั้นให้นะครับแป๊บเดียวคืนทุนถ้าคุณ เป็นนักบริหารและนักสู้นะครับนะก็ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเถ้าแก่บีทาเก้นกรุงเทพและปริมณฑล สาม ดี ซี แบบเร่งด่วนนะครับลงทุนประมาณ ห้าแสน เอ่อยอดขายประมาณ ห้าหกแสน ถึงล้านกว่าที่จะทำได้สำหรับแต่ละศูนย์นะครับนะสนใจรีบทักมาใน ดี เอ็ม ของ ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าโทรหาผมเลยโดยตรงนะครับก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สี่ หก ห้า เจ็ด นะครับแล้วก็ทักในเพจของบีทาเก้นก็ได้อยู่ในลิงก์ด้านบนในในโปรไฟล์นะครับนะเป็นเพจบีทาเก้นทัก inbox เข้ามานะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ก็ได้นะเบอร์คอมเมนต์เบอร์โทรศัพท์ชื่อว่าสนใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราติดต่อเราหาทางติดต่อคุณไปจนได้แหละนะครับ